AEK 973 แม้ชื่อจะละม้ายไปทาง AK แต่นี่ไม่ใช่ AR รูปทรงดุดัน แต่มันยิงเป็นชุด เลยฉุดให้ความโหดลดลงโข มากับกระสุนเหลือเฟือ 30 นัด ยิงเข้าสักกี่นัดเนี่ย ความแรงใกล้เคียงกับปืน Birdshot สวาท 5.56 ก่อนหน้า แต่ความคล่องตัวเหมือนจะดีกว่าพอสมควร สามารถเก็บศัตรูไม่ใส่เกราะได้ในการยิงชุดเดียว แน่นอนยิ่งคล่องก็ต้องยิ่งเพิ่ม skill ความแม่นยำในการยิงด้วย ไม่งั้นเราเองเลยจะถูกน็อก ใครคิดเอา Marksman ยิง Birdshot แบบนี้เข้ามากันเนาะ เอาเถอะไปแต่งปืนนี้กัน ใส่ scope Viewless 3x ปากกระบอก Compensator เหมือนเดิม กระบอกปืน Reinforced Barrel เพิ่ม damage อีกหน่อย Magazine X10 Mag 2 Mag 60 นัด Fire Moss ใช้กระสุน 7.62 Overpressure เพิ่มความแรงเข้าไปอีก ถือเป็นปืนที่คล่องตัวมากอย่างเห็นได้ชัด ไม่ค่อยรู้สึกถึงความเป็น Marksman เท่าไหร่ แต่เขาว่าใช่ก็ต้องใช่นะ ยิงทีละนัดหวังผลลำบาก damage เบา ยิงเป็นชุดได้ผลดีสุด แม้จะยิงลำบาก และก็ยากที่จะไม่หงุดหงิด กระสุนเกาะกลุ่มดี และความคล่องตัวแบบนี้ไม่น่าจะมีไว้บุกเท่าไหร่ น่าจะเอาไว้ใช้หนีหรือเปลี่ยนตำแหน่งยิง ก็สาย support คอยตอดนอก gunfight ต้องหนีไวไว้ก่อน